สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวเน็ตเห็นด้วยอย่างยิ่งหลังฟลุ๊ค เกริกพลสอนน้องอชิแบบนี้เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพ่อฟลุ๊ค เกริกพลสำหรับน้องอชิโดยล่าสุดพ่อฟลุ๊คได้ใช้สื่อโซเชียลให้เกิดประโยชน์โดยการพูดคุยกับน้องอชิแถมยังเป็นการสอนลูกให้รวยแบบที่นักลงทุนแอบเอาไปวิจารณ์ยกเป็นตัวอย่างกันมากมายในโซเชียลโดยผู้ใช้ ทวิตเตอร์ รายหนึ่งคอมเมนต์ว่าแบบดีมากๆเลยคุณฟลุ๊ค เกริกพลสอนน้องอชิลงทุนตั้งแต่ยังวัยรุ่นแล้วเลือกลงคริปโตให้ลูกซะด้วยช่วงต้นเดือนมันขึ้นพอดีครับที่เราบอกว่าดีมากๆไม่ใช่เพราะเขาลงคริปโตหรอกแต่เพราะเขาสอนลูกให้รู้จักลงทุนนี่แหละความรู้เรื่องการลงทุนสำคัญมากๆซึ่งโพสต์ของฟลุ๊ค เกริกพลที่เป็นประเด็นดังกล่าวคือเรื่องที่เจ้าตัวได้เล่าถึงการใช้เวลาร่วมกับลูกชายสุดที่รักรวมถึงแนะวิธีสอนลูกให้รวยซึ่งมีข้อความว่าหนึ่งในพอร์ตคริปโตที่อชิดูแลสรุปเริ่มเข้าวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตอนนี้ก็หนึ่งอาทิตย์พอดีได้เริ่มเรียนรู้ผ่านการลงสนามจริงตอนเริ่มเราเริ่มที่ทุนเฉลี่ยหุ้นละ หนึ่งแสน เริ่มต้น ห้าแสน บาทเริ่มต้น ห้าแสน บาทก่อนพอเห็นมันดูจะดีเราก็เพิ่มมาเรื่อยๆที่ราคาจริงณตอนนั้นเช่น หนึ่งแสนสี่พัน หนึ่งแสนห้าพัน หนึ่งแสนหกพัน หนึ่งแสนเจ็ดพัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ตอนนี้เงิน หนึ่งแสน บาทแรกและทุกๆหุ้นนั้นมีมูลค่า หนึ่งแสนเก้าพันหกร้อยสิบห้า บาทเท่ากับว่าอาทิตย์นี้เงินส่วนที่ทิ้งไว้อยู่ในแบงก์เฉยๆเติบโตเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยคริปโตดีไหมผมยังใหม่ตอบไม่ได้ครับ แฮชแท็ก หนังชีวิตต้องดูยาวๆแต่ข้อดีที่แน่ๆคือทำให้มีเวลาคุยกับลูกมากขึ้นเกิน สิบ เท่าและก็อยู่ดีๆก็มีเงินสดเยอะขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งอาทิตย์ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ